สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จบโทก็ยาก ยากเกิน พ่อลองทำโจทย์คณิตของลูกป หนึ่ง จบปริญญาโทยังปวดหัว คุณพ่อชาวจีนกลายเป็นไวรัลหลังพยายามแก้โจทย์คณิตศาสตร์ของลูกชาย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แต่ทำไม่ได้ จนลูกชายบอก พ่ออยากอ่านเฉลยไหม การบ้านคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมมักเป็นการคำนวณง่ายๆ แต่บางครั้งคำตอบก็อาจทำให้ผู้ปกครองสับสนได้เช่นกัน เมื่อเร็วๆนี้วิดีโอกลายเป็นไวรัลในชุมชนแผ่นดินใหญ่ คุณพ่อที่จบการศึกษาระดับปริญญาโท ด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ ต้องเผชิญกับความลำบากใจกับการบ้านคณิตศาสตร์ของลูกชาย ภายในคลิปวิดีโอเราจะเห็นว่าคุณพ่อท่านนี้พยายามแก้โจทย์คณิตศาสตร์ของลูกชาย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ผ่านไปเพียง สิบ นาที เหงื่อก็ออกที่หน้าผาก และยังไม่รู้คำตอบสำหรับคำถาม ในที่สุดลูกชายที่อยู่ข้างๆ ดูเหมือนจะอยากแก้โจทย์แทนพ่อ จึงถามอย่างครุ่นคิดว่า พ่ออยากอ่านเฉลยไหม เห็นได้จากวิดีโอว่าคำถามนี้คือตัวอักษรจีน เก้า ตัวเหล่านี้แทนตัวเลข เก้า ตัวที่แตกต่างกันตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า ตามลำดับ จากนั้นถ้าตัวเลขที่แทนด้วยตัวอักษรจีนในแต่ละวงกลมรวมกันได้ สิบสาม ปลดหาอีก หนึ่ง ตัวคืออะไรหลังจากวิดีโอถูกเผยแพร่ ชาวเน็ตหลายคนหัวเราะและพูดว่าฉันก็มีประสบการณ์แบบเดียวกัน โจทย์เลขในโรงเรียนประถมก็ทำให้ฉันบ้า ฉันลองนึกถึงตอนนั้นลูกชายของฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ทั้งครอบครัวยุ่งอยู่กับปัญหาคณิตศาสตร์จริงๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ